สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมสวนไพรไร้สารนะคะ วันนี้นะคะไพรก็จะมาแนะนำกล้วย Blue Java นะคะ หรือว่ากล้วยชวาสีน้ำเงินนะคะ ที่ไพรปลูกไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ค่ะรวมระยะเวลาก็ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะ ที่เราได้ทำคลิปในการลงปลูกไปนะคะ และไพรก็จะมาแนะนำความรู้ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับกล้วย Blue Java นะคะ ที่ไพรปลูกไปนะคะ ค่ะกล้วย Blue Java หรือกล้วยชวานี่นะคะ น่าสนใจมากแล้วก็เป็นที่น่าปลูกนะคะ เพราะว่าระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือนที่เราลงปลูกนะคะ และตอนนี้จากการอัปเดตนะคะไพรก็มีหน่อทั้งหมดเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ รวมกันทั้งหมด 5 หน่อนะคะ ค่ะซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ที่ชอบการปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ผู้ที่รักในการปลูกกล้วยทุกสายพันธุ์นะคะ กล้วยพันธุ์นี้นะคะจึงเป็นที่น่าแนะนำนะคะกับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้รักในการปลูกกล้วยนะคะ ให้หันมาปลูกกล้วยชนิดนี้นะคะ เพราะว่ากล้วยชนิดนี้นอกจากจะเป็นกล้วยหายากแล้วนะคะ อัตราการให้ลูกก็ยังดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาของเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ เพราะว่าในบ้านเรานะคะไม่ค่อยนิยมปลูก แต่ว่าเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในสภาวะแวดล้อมอย่างประเทศไทยของเรานะคะ ค่ะและหน่อพันธุ์ที่เขาให้นะคะ เป็นหน่อพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะคะ ดูจากลักษณะที่ไพรถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็แม่เขานะคะ สามารถที่จะทนร้อนนะคะ ทนอากาศร้อนได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นผลของเขานะคะ แต่ว่าจากภาพนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วก็ไม่น่าที่จะพลาดที่จะให้ลูกออกมา ได้สวยงามน่าชมอีกนะคะ แต่ว่าในสีระดับสีของเขานะคะ จะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินอย่างที่ในแถบประเทศอื่นปลูกหรือเปล่านั้นนะคะ เราก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนะคะ มารอลุ้นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะไพรก็จะขุดเพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ ให้เขาได้มี พันธุ์และก็ขยายพันธุ์เพื่อที่จะให้เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างผลผลิตและก็สร้างรายได้ให้กับทางสวนของเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะหน่อพันธุ์ไม่ใช่หน่อละ 4,500 หรือว่า 5,000 แล้วนะคะ ตอนนี้กล้วยค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างหรือกล้วยสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่หายากนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นแล้วนะคะ ราคาของแต่ละหน่อนะคะ จึงอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆคนที่ชอบแล้วก็รักในการปลูกกล้วยนะคะ ลอง ปลูกกล้วยชนิดนี้ดูนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะการปลูกของไพรนะคะก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็คือสามารถที่จะให้หน่อพันธุ์ที่มีจำนวนมากนะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะมารอลุ้นลูกของเขาที่เกิดมานะคะว่าจะมีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินออกสีเข้มสีจางขนาดไหนนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ คิดว่าไม่น่าจะนานนะคะ จากการดูลักษณะของการเจริญเติบโตแล้วนะคะ ก็น่าจะให้ผลผลิตในเร็วๆนี้นะคะ และการแยกหน่อของเขาก็จะเป็นประโยชน์ต่อต้นแม่ของเขาด้วยนะคะ ในการออกลูกนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกของเขานั้นนะคะ ได้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ เพื่อให้เขานะคะได้นำสารอาหารเหล่านั้นนะคะ ไปเลี้ยงเครือของเขานะคะ ให้เขาออกมาเครือใหญ่นะคะ เดี๋ยวไพรจะอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่เขาออกเครือออกปลีนะคะ ว่าลักษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาติดตามรับชมกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันตลอดมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ